โอ้ตัวง่ายมีแล้วครับ
ค่อยๆลากกันมา
เออ
นั่น อุ้ย
ลุด
ว้าคืออ้วนเถอะ
เนาะโอ้เดี๋ยวนะเบิ่งใส่ปลา นี่ครับ ปลาทางทงมันแบบนี้เลยครับ โอ้อยู่บ่
ว้ายงู
ฮะ ถอนเลยติ อุ้ยอุ้มขึ้นดึงบ่
อ้า
โอ
ว้
ใส่ดีไหม
โอ้ ตัวรุดใจกับใจมากคืออ่อนนะขั้นถอน
ถอนอีกแล้วติอุ้ยน้อง
มันเป็นทีวะ
นี่ครับผมนี่มึงเหลี่ยมไอ้เพิ่นถอนเลยครับนี่ นี่อยู่บ่ โอ้ใส่
โอ้นี่ดีนี่ดี อยู่ บอกแล้วดูตอนเอาปลามา
อุ้ยเกินไป ไป
คือเบียร์ซอยนะ
เนี่ยอู้ใส่อีกแล้ว
จ้องเลยเนาะ
เฮ้ยโอ้ยสอนปลาน้องฮักหลายลุงหนวด
มักโดดอุ้ย
โอ้ยลุดโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าชั่ว
เอาคือหัวเหลือนๆมันติดตรงเตี้ย
นี่
จอยก็จอย้โอ้ย
โอ ยใส่น้ำแน่นมา
เห็นเบียร์ตัวไหน
นี่ครับเนี่ย มาลุ
สำคัญก็ไปซื้อสามาที่ป่ามาที่ ต้องซื้อป่า
ซ่อมไปสาว
ครับผม EP นี้เนาะเดี๋ยวผมสิพายางยามน้ำลุงหนวดเบิ่งจากรอบครับเพราะว่าบ่ค่อยได้มันไกลกันแห้งครับผมเพราะว่า หลังจากที่เมื่อคืนเฮามันเห็นลุงหนวดอาจจะใช้ได้แน่อยู่ครับ เดี๋ยวลองไปยำเป็นหมู่ลุงหนวดเบิ่งครับว่าผลงานลุงหนวดสิเป็นยังไงเนาะ เช้านี้นะครับ เดี๋ยว เป็นผลบ่เป็นผลเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวนี้ย่างเกาะติดลุงหนวดเลยให้เบิ่งว่าลุงหนวดจะ ทำแต้มได้ดีคือจังมื้อคืนบ่เนาะ ไปลุงไปไหนลุง
ยังกินอะไรก็ได้อ้อมเกียรติแล้ววะ
ฮะ
ยังกินอะไรก็ได้อ้อม
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันไปครับผมเดี๋ยวย่างตามลุงหนวดจาก EP หนึ่งครับผมเดี๋ยวรู้กันครับ
ไปรอบนี้ได้เกียรติติดเบ็ด
ไป เซไปใส่ขึ้นหนึ่งเครื่องคุณเตะ
ตามคนเนาะ
ขามไปเลยเตะ ไก่ตัวนี้ไหม
ว่าอยู่นี่หัวตะเกียบยังไม่ได้หมด
เมื่อคืนผมกับพ่อได้อยู่ครับแต่เดี๋ยวเบิ่งย่ามเช้าอยากให้เบิ่งของลุงหนวดน้ำครับจังได้เห็นกันหลายๆคนเนาะเพราะว่าเราต่างคนต่างใส่ ไปคนละมุมเลยครับจังได้เห็น
เริ่มกินหนาวตัวนี้ไหม เริ่มกินหนาวเหรอ
ไปลุ้นกันครับผม ยางขวมทงไปอีกความหนึ่งหมดแล้วครับเพราะว่านี่ครับ จ่ายเข้ามาเขาใส่มางวดที่แล้วเนาะเขาก็ต้องความ
ระวังปัดผ้าเลย
ฮะ
ปัดผ้าอยู่หนึ่งอยู่หนึ่ง
<laughs> เขาต้องความมองเก้าเข้าไปครับ ไปแต่ลุ้นกันครับผมเสาร์นี้สิเป็นยังไง บรรยากาศ อีตะเวนท่านได้ขึ้นดินนั่นเลยอู้หมอก
ขั้นคือโกงวะ
ฮะ
ขั้นโกงขั้นโกง
อุ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย อุ้ยสวดเตี้ย อยู่บ่อยู่บ่
อู้นั่นเท่ละ
ฮะ
เท่ละ
อยู่บ่
อู้นั่นนั่นเห็นหัวนั่น
นี่
หัวเห็นหัวนั่น
โอ้ นี่ โอ้ใส่สวยตัวนี้ใส่สวยเลยครับนี่โอ้ โอ้อยู่ เอาเร็ว โอ้โห โอ้
เด้อ
สวยงามเดี๋ยวกล้องเนี่ยโอ้โห เกินไป
ไม่ผิดหวัง
เต็มแรกของหนวดครับเศร้านี่ครับโอ้โห เป็นระยะน้ำกลนอยู่ตัวนี้ นี่ใส่สวย นี่นะใส่จำนี่นะมาขึ้นนี่
เครื่องโล บาดอ้วนแต่ว่า
คือจุ๋ยเดี๋ยวนะ ไปต่อไหวยังวะ เกินไป
ขาดเนาะ
เก็บเร็วแต่นะ เบิ่งครับระดับเซียนมันเก็บเบ็ดครับผมดึงปัดปัดสายพีอีไม่ต้องกลัวสองหลังสองหลัง สองหลังตัวหนึ่ง ว่ามันส่งคือที่แหลกซื่อๆบ่เนาะ เดี๋ยวมารู้กัน
มันก็ถือเบิดไปน้ำตำขึ้นแน่
แม่นดอกแม่นดอก แม่นดอกแม่นดอก
นี
นี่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 โอ้
่ นี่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 นั่นแหละ
นี่นี่นี่ เนาะ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นี่
ฮะนี่
นี่นี่นั่นนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยใครโอ้หลุดแล้วโอ้หลุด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 อยู่เฮ้ยหลุดหลุดน้องว่าหลุดดิ
อยู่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  อยู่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  ตัวเอ้ยตัวพ่อปนพ่อปน
พอบนบ่
งาก็
โอ้ตัวใส่สวยอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น งาของงา
โอ้สามหลัง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ เกินไป ใส่งาม
ดินแห้งไร
สมกับเป็ดด้วยตัวนี้ไหม สมกับเป็ดเป็นกิมเฮียอยู่
เนี่ยบ่ทันวางได้อยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันโอ้จะตื่นเต้นของผมก็ยังยั่งอยู่นะครับท่านได้พยายามนะเสาร์นี้แต่อยากให้ย่างเบิ่งของลุงหนวดน้ำครับ ว่าเพิ่นได้ปลาเพิ่นใส่จังใด ไปต่อครับผม
นี่ก็ต่อไป
เกินไป บรรยากาศ
อันนี้เอาไปกินเราด้วย
ฮะโอ้เอาไปกินเราได้ซักไว้ โอ้เขาท่าเขาท่า อยากอ้อมเขียดตินะ
เออจับเยอะ
เอา โอ้ เร็วเลยวะ เร็วดิ
ปั๊บ
ใส่สองข้างบ่
ข้างเดียว
เอาคือซักไปหลายเถอะนั่น มันถึกเบ็ดเตะถึกปลามันเตะ
ถึกปลาตัว
เว้ย โอ้ถึกปลาครับ
มันบ่มี อีฉันสิเก็บไปมันขึ้นกับยานน้ำหายเอามาส่ง ลงบ้างนะ
มา ลุ้นกันต่อครับผม
โอ้ยก็มีตะเกียบเลย โอ้ย ทำทายไปที่แรกเนาะ
เอามือกล้องเนี่ยเอาน้ำตาทีหลัก
เดี๋ยวนี่
เอาที่
มองที่เด็ด
จังหวัดบางทีเด็ดเอาจังหวะกันโอ้มันแล้วครับผมนี่จับกล่องน้ำกลนเลยเนี่ย งวดก่อนน้องใส่นี่นะ
โอ้ยติดเกียดอีกแล้ว
อยากออมเกียดก็คือว่าบอกน้อง
เกียดได้กี่รอบเนี่ย
เอาต่อไปครับรุ่นต่อไปครับ เมื่อคืนนี่เครื่องเป็ดนะครับของอ่ะ เครื่องของอ่ะ
มันก็สิเบิดเป็นเนาะ
เอาก็ยังยำนั่นถือว่าบ่หลายหลังครับนะ ม่วงยังหลังลุง
ประมาณ70-80นี่แหละ
70-80
แล้วบ่
นี่ครับไอวันพีแต่เมื่อคืนเพิ่นได้หลายแล้วแหละ มันก็เลยยามเช้านี่อยากห่างแน่ เอาเลยอยากให้เบิ่งครับว่า
ป่าบ่ทันมาปล่อยใหม่นะเพราะแต่เบิดมาขึ้น
ขั้นกุ้มไหน
ก็มีโต
คือมิดแท้อุ้ย
เหมือนกันบ่
ก่อนอู้สารที่มีนี่พอเฉียดยุงทึ่งครับเฉียดยุงทึ่ง
โอ้ยบ่มีโตดอก
ฮะมันวะเอาเฉียดมันหุ่นมันทึ่งเนี่ยนะ
มันหลุดแล้ว
เอ๊ะ
มันบ่ดินนะอุ้ยนั่น
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
มีมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้มาแล้วครับหลุดจะน้อยำเศร้า
ใจเย็น
ใจเย็น
มันคนบ่เคยได้ป่าคนเคยได้ป่าใจเย็นตัว
โอ้ตัวง่ายมีแล้วครับ
ค่อยๆลากกันมา
เออ
อุ้ย
หลุด
ว้าอ้วนเลย
เนาะโอ้เดี๋ยวนะเบิ่งใส่ปลา นี่ครับ ปลาทางทงมันแบบนี้เลยครับ โอ้กินลึกดิ มันคือเสี้ยนเลย
ว้าย
ตัดปัดเลยไปเลยไป โอ้สัมฟ้าเร็วเนาะโอ้ลุงหนวดสุดยอด
ว่าคนโตใส่
ห้อยเปิดเนาะห้อยเปิด
หลาย
เนี่ยย่างแล้วล่ะ
อุ้ยขั้นคมอุ้ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย นี่ตัวปะ
นี่อยู่ดินแล้วดินแล้ว
เสียงกันเนาะโอ้ควันกงอยู่ปะเนาะ
ค่อยๆดึงค่อยๆอยู่
อยู่
เห็นบ่เห็นบ่
ได้ไหมน้องสิบอกว่ารุดเลย
เอาใส่ล่ะ
มิด
โอ้
รุด
ยังวะ
หลุดเอาไหมเอา
เอาไม่ใจ
ใจเย็นๆโอ้ยต้องตื่นเต้นถือกล่องน้ำกลนครับตื่นเต้นขนาด
ตัวใหญ่ดิเมื่อกี้มั้ย เดี๋ยวเอาตัวไม่
โอ้มวนไปเลยครับผมมวนไปเลย โดนๆครับ
คนห่วงแห้งโพดปลากันกันรุดตัวเนาะ
โดนๆเนี่ยมายางน้ำอายมันครับโอ้เอา
ปลาแห้งได้เนี่ยปลาถือไป
เอาดิบ่ปากแห้ง ไปต่อหลุดครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้ดินแห้งอยู่ดิใส่ง่ามไม่เหลือตัวมึงหันหลุดครับ สิมีอยู่ลงหนวดบ่
อยู่แห้งนี่แบบนี้
ฮะ อย่าบอกแห้งบ่ โอ้พูด พูดหน่อย โอ้ คันแท้แถวนี้มันนั่นตัวนี้ มันให้หน้าให้หน่อยตัวนี้ ไปต่อครับผมยังตามล้างลุงหนวดไปเลยนะน้องพิสูจน์นะ
จริงบ่คือบ่จริง คือเป็นจริงๆอยู่วะ
ยิงบ่
คือบ่เห็นเดี๋ยวเอาปั้ดเกียร์ไว้ก่อนใจเย็นๆ
ข นกลมครับ ใจเย็น ขั้นกลมครับ นะ
อยู่บ่ผู้
มิดเดี๋ยวให้ลุงหนวดเช็คมันก่อนครับ อยู่บ่
บ่อยู่อ่ะ ว้ายงู
งู งู
โอ้ยอย่ามาจับ
ไอ้นี่ก็เตือนเลยมาถึงสโลกเลยอยู่บ่
โอ้ย
งูเลยดิ
เห็นว่านั่น
เนี่ย โอ้งู
โอ้ ย
งูงูงู เลย
ดึงเลยได้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้งูครับโอ้หนาบักย่างหัวตื่นงู
โอ้ย ไปซะ
เบาเบาเพชรเลยติ
โอ้ยบ่เลี้ยว
โอ้ไปต่อตื่นงู
ถอนล่างนี่ล่ะ
ฮะ
ถอนวะ
ถอนเลยติ มีอู้คนแท้เดียวครับรุ่นขนาดมันงูอีกเด้อ
ยักวะ
เนี่ย
นะ
เนี่ยมีถอนขั้นเลยดิ
แม่น
อู้ฝุ่นแน่ๆหุ่นเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นตัว
มีถอนขั้นมาเลยครับ ดูของเห็นบ่
โอ้เฮานอนตะเวนเฮาปล่อยไปโดนป่าเลยรุดดีเนาะ
เนาะ นี่ครับ ติดเหลี่ยมของไงเพิ่นติดเหลี่ยม ไปเช็คเบิ้ง
เดี๋ยวมึงดีๆนะ มีอยู่
โอ้พุ่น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 
โอ้
พุ่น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 
ปลา
ไป ลงเลยลงเลยลงเลย
โอ้
เฮ้ยตัวตึงบ่
โอ้
โอ้ใส่ดีไหม
ตัวรุดไปกันได้มากคืออ่อนละ เดี๋ยวของเนี่ยโอ้กินหน่อยนกสูงบ่ได้เด้อ
งาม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 เอาเลยจับเลยจับเลย
กำบ่หุ่ม
ทันได้เบาได้บาโอ้ย
โอ้มันกัดเขียวใส่อะมันเลย
โอ้ยอยากไปย้ำเมื่อคว้างเอาได้ป่ะเนี่ย
คือยังถีบว่าล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวกันแล้ว ดูตอนน้ำปลามา ถือว่าเสียดายเลยครับลุงหนวดนี่ นะหันมาพี่นะ
ปลดยากเลยวะ
หลุดมือเด้อ
บอกแต่ปลากันรุดทุกเว้ย
<laughs> นี่ครับ เมาเนื้อหัวมวนไปครับยามเบียดยามมือเช้าครับกับบรรยากาศ หมอกลงตอนเช้าๆครับ นี่ครับนี่ให้เบิ้งครับ ลุงหนวด ท่านเพิ่นพี่ก่อเขามากเกินไปครับนี่เพิ่นใส่ตามร่องตามที่มันมีซองว่างให้ปลามัน ได้เห็น
ขางกันแท้นี่
นี่ ห่างกันแท้
พยายามจะเปิดมัน
จึงได้เห็นยังไง
ไม่มันถืออยู่แต่มัน
นี่
นี่ทางนาเราเดี๋ยว
แม่นว่ามันเสียงเขียดตี
ว้านทางนา
เออเอาโอ้ยดอง
มันปลาบ่อน
ไปลุ้นกันครับผม หมายคือเหยาเด้งแท้ย่างมือเศร้าก็ย่ำขึ้นกับจังเลยดิลุงหนวดนี่ ย่างมือเศร้าอีกแต่ในโลกกว่าอีกโม่ต่ำกว่า 6-7 โลครับนี่ เครื่องของแล้ว
ดินอยู่ไหนวะ ยังดินเอ้ย ขั้นถอนขั้นถอน
ถอนอีกแล้วติอุ้ยน้อง
มันเป็นทีวะ
นี่ครับผมนี่มึงเดียวไม่เพิ่นถอนเลยครับนี่ นี่อยู่บ่ อยู่ไหม มึงครับมึงปฏิกิริยา
บ่
บ่ติงเลยติ
เออบ่คือดอกบัดนี้ เดี๋ยวมึงดีๆก็ให้จะเบิ่งป่า
อยู่บ่
บ่มีป่า
เสียดายเลย หลุด
หลุด
เอาไหมเอาไหม เอาคือตีก่อเขาคือตีอยู่ไกลแต่
มันดึงแล้ว
อ๋อ เก็บง่ายครับ มันยากเถอะนะ
โอ้ยมันขึ้นค่าตะนอนกันมา เอาขึ้นนี่ดิ
แม่น
โอ้ย นี่ถือแล้วถือแล้ว
ฮะถืออีกแล้วติโอ้ย
ดินอยู่ดิมัน
ยินบ่
ไปใช้อีกแล้ว
รุดอีกแล้วนี่นี่นี่
นี่
โอ้ใส่สวย โอ้ หลายตัวดินี่ตัวที่เราได้บุลืมนับแล้ว กินจำบ่
อยู่ดีเลย มึงดู ไปทางล่างได้อยู่
มี รอบเศร้าครับ <laughs> เก่งของเพื่อน
ท่านเบ็ดโอ้ยบ่แม่น
ไปว่าแม่นตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยไปว่าบอลอยู่ในนั้น
บ่อนอยู่ในหน้า
บอลนี่นะ
บ่เนี่ยที่อาจจะเป็นทางนาก็ได้
ให้ก็มังกระของดีเถอะ <laughs> ไปทางไหนต่อนะ
หลังสองหลังเลยก็สิไปพุ่น
อ๋อ
นี่เด้เอา
<laughs> อุ้ย
แล้ว
เป็นอีพี่ของลุงหนวดเลยดินี่
จริงอยู่จริงอยู่
ตัวตึงปะ
ตัวน้อยๆโอ้ตัวน้อย
อ๋อ
เออน้อยก็อ้าวมาถือ
<laughs>
ปนแสบตัว
แล้วมันใส่อ้วนอยู่ โอ้เต็มจะอะไรบุครับนี่
ที่เริ่มที่ลงแล้วล่ะ
<laughs> อันไหนเบาเนี่ยบุ๊ ไป ใส่งามใส่งาม
ขายอยู่นี่กันนะมันยังสองหลังอยู่ไกล
เนี่ยโอเคโอเค
สองตัวครับ
<laughs> สองหลังนี่สองตัวตินะ นี่ครับโตมันถึกมือขึ้นครับลุงหนวดซักไว้ น่าสิกัดเข้าเลยครับมันกินจำเนาะ
หลังนี้มันถือไปตัวนึงแล้ว ว่าจะเอาตัวที่สอง รุดต่ำ
<laughs>
งามตัวเด่นไหม ผู้หลังนี่คิดสองตัวที่มันขึ้นเนี่ย
ขึ้นนะ
โอ้คือโกงมันเอาอีกกี่ตัวที่สามสี่หลังเนี่ย
ไหนดูนี่
เนี่ย
อุ้ยเกินไปอุ้ยโกงอีกครับอุ้ย หันโกงหันโกง นี่ครับ
มีบ่คือตัวบ่
ไม่รู้นิ่ง ไหนเช็คดูเช็คนี่เช็คนี่
โอ้คือโกงคักเตะ
โกงอยู่
โกงคักแท้
มีตัวบ่ อยู่บ่
คือโอ้มันหัวอย่างที่เป็นที่ดำๆเจ้ามึงก่อน
ดึงมาเลยดิโอ้อยู
หัว หัวปลาเว้ยสามตัวเลยหลังนี้มั้ย
่ ปืด เกินไป
โอ้ คือบ่กินเกียดกินตะเบ็ดแต่ผู้
โอ้ตัวงามเลย ใส่สวยเลยครับเนี่ย
โอ้ โอ้นั่น
โอ้เสียงปลามัน โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยครับวิธี การถอดเบ็ดออกจาก ปากปลาครับ
โอ้ เบ็ดปลา ใบไม้โอ้ยเหยียบเบ็ดไรเบ็ดมันไหม้
โอ้ย เนี่ยโอ ยน้องโอ้ยน้องให้เหยียบเนี่ย
โอ้ยคือเก่าปะเนาะปะเดี๋ยวเนาะ
ยิง เป็นปอบพอเด็ก โอ้ถือว่าใส่ได้เลยครับลุงหนวดครับมาเป็นบาทเป็นบาทเลยครับเนี่ย
คือต้องเสียขาเข้าเนี่ย
เนี่ยโอ้ยตาย
เบิ่งอีกสองหลังมาเทียนถือป่าเนาะ
โอ้ยตายเนาะอ๋อโอ้ยนี่ย้ำให้ผมถือให้อยู่ครับวันนี้โอ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวไปใกล้ๆกันนี่เลย คือมาเห็นวันนี้โอ้ย
<laughs>
ตัวจะ
ไอ้สันละ ความจำเลื่อนๆเนาะ
โอ้ย
เท่าแล้วเนาะ
หลังนึง
มึงครับ หลังนี้มีอาการแล้วครับ
กลม กลมจักหน่อย
<laughs> หลังนี้มีอาการครับ
โอ้
อยู่บ่
มันยังอยู่ตินี่เด้โอ้ยดู
อู้ตัว ใส่ปนอู้งามงามงาม
อยู่นั่น้
โอ
โอ้ยเลิก
กินเลือกได้แต่ โอ้
โอ้ ปวดทั้งป่าปวดทั้งเขียด
<laughs> ไปต่อครับผม
นี่ดำคุณโอ้ยนี่หัวปลาหัวไปแล้ว
ไหน ฮะ
เห็นหัวอีกแล้ว
โดนอีกแล้วติอู้โดนแล้วครับโดนแล้ว
ตัวนี้แล้วโอ้ย
อู้สวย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 
โอ้นี่เด้นี่เด้ อยู่
โอ้ดู
อาปากกวางอุ้ยมินเลย
ยิน <laughs> ปลาหลวงเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้บ่เนาะตัวนี้เนาะ อยู่
หลุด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  โอ้
อีกน้อยก็หลุดโอ้ย คนที่มันก็บ่หลุดเด้อเอา หนัก บอกแล้วดูตอนเอาปลามา
เกินไป ไป
ถือไปซอยนะ
เนี่ยอู้ใส่อีกแล้วอู้เอามา
หนักไหม สิปลดปลาสิยังเว้ยว่าเขียดไม่ค่อยได้ปลดดอกช่วงนี้ปลดปลา
เออ
เอาไป
ไป
หนัก
เมดพอดีแล้วครับแต่ที่ว่าคักแล้วลูกหนวด ไหน น่าจะมากันหมดทุกคนแหละครับเช้านี้เขาพากันยามเป็นของลุงหนวดเลยครับเป็น เมืองว่าของลุงหนวดที่ซ้ำใดเนาะ ถือว่ารอบอีกจังนี่แหละครับ
โอ้ย
ไหนกอบโชคมาพอดีเตะ มี หอนครับพอดีนี่
โอ้เป็นลม
โอ้ ยเสือปากคอหน่อยมันแบบลงเนาะ
โอ้ นี่รอบเสาร์นี่นี่ของลุงหนวด โอ้ตรงผู้ดีนี่
โอ้ย นี่งูเหลี่ยมเถอะวะ
ปืดเอ้ยน้องตัวนี้ นี่ใส่ครับ
บ
เว้ย
กล้าขาหรอกตัว
ปากกาขาอยู่นี่
เอาไปยังแล้วขาไงเยี่ย
เฮ้ยอู้ นี่ครับลุงหนวดของบ่ขึ้นครับ เขาตัดจบไปเนาะมันยานมัน นั่นเกินไปเปิดคือบ่เป็ดน้อยบ่กินอิ่มคักปานหยังติ
ให้เก้าที่สุด
เที่ยวออกกันที่เพียงนี้แล้วนี่
นี่อีกเปิด ใส่งามซ้ำนะหอมนี่ใส่งาม เฮามาซ้ำครับก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะสร้างการซ้ำของเฮานี่ว่างวดก่อนๆน่ะที่เฮามา
กัดคักมันยังไงสุด
มันตัวน้อยอยู่ครับน้ำมัน ทั้งผมมาบ่ถึงหอมปานใดก็พอได้กันอยู่ ทุกคนอยู่ครับถือว่าได้งามเลยนะนี่
เฮ้ยได้ดินี่
เปิด
บักบ่ขาดแล้ว
ตัวใหญ่เด้บัดนี้กอบโซก
10โล ตัวใหญ่ปลาใหญ่หลาย
คิดไปภาษาเอาได้
เนาะเป
เผ็ดแม่เว้ยิ
ด
ภาษาเอาปลาตัวนี้
เนาะ เปิด
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ครับ ได้กันทุกคนเลยล่ะ
โอ้10สูสี ไม่บ่ขาด10ปลารุ่น
เปลี่ยนไป
โหได้คักบ่ รอบเช้า
ได้ คือกัน
นี่ครับผลงานครับของโพ
โอ้ย
งามหมดตัวนี้ บ่รู้บ่เห็นบ่เนาะ อู้ คุณครับของผมสิเป็นพุ่นนะ
ได้ละดู
ใส่บ่ขึ้นนี่ ยามเช้าก็ยามมานำแล้วครับ โตใส่ได้อยู่ครับ หมกเก่งมัน ปลารอบเดียว
เดี๋ยวใหม่ครับใช่อยู่ด้วย
ปลารอบเดียว
โอ้
โอ้
ของแท้แค่นี้
โอ้ยหางกระจอยเถอะปลาว่าปูมาดิโว้ย้
เอ ย
ปลาพิการ
เนี่ยบอกแล้วลูกมันหยาบหยาบอยู่ออกมาอยู่
เนี่ยตาขาวขาวยังโซก
สากได้ปลาข้องใหญ่กระถึกนี่แล้ว
หัวปูปู
ว่ายังบ่แต่เสียบมันจะว่า เงี้ยเต้หัวบ่นี่ไหม
โอ้นายเกลาย เอ้ยโอ้ยสอนปลาน้องฮักหลายลุงหนวด
เสียหนองได้ลงเสียหน้าตะกอนมูมันไม่ไข่ไหม
มักโดดอุ้ย
โอ้ยลุดลุดโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจะชั่วหักหลา
โอ้ยตาอันบอดนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะไข่น้องไง
เอาคือหัวเหลือนๆมันติดตรงเตียนอยู่
จอย
โอ้ยใส่น้ำแน่นไหม
ปาก
โอ้ยให้ไปก็คือนั่น
ก็เนาะใส่น้องใส่นุ่งไก่น้องนุ่งใส่น้ำแน่นเนาะ
ไปร้อยยามพาเลียก็เจ้าเดือน
ใส่สวยๆนะ
ใส่มาได้ว่าส้มตาตาย
นี่ก็ใส่ยามตรง
ใส่นั่นตรงใส่ในพี่นี่ใส่ น้องจะได้ใส่เขียด
เขียนไปเหลือ30ตัวอยู่
หลอนบ้านบ้านลิน
ของกับบ่มืออาชีพไปยัง พอแล้วแล้วซื้อพอได้ใส่ซื้อตัวนี้
ใส่ดู
นี่ครับนี่ครับ
จ่อ
มารุ่นครับเบิ่งผลงานเนอะ นี่ครับมารุ่นเกินไป
ลุงได้ทำงานมาต้น
ซ้ำกันกับน้องนี่ดินี่
ใหญ่ปวด
สำคัญก็ไปซื้อสาวันนี้ป่ามาทุกคน
เนาะ
ต้องซื้อปลาสัว
ซ้ำไปสาว
คักคักคัก
หมูรุ่นมันต้องมาแล้วเบิดแล้ว
ถือว่าเสียดายเลยครับได้กันทุกคนครับ
ผู้ใดสิมานี่บ่ เปลี่ยนใจก็ได้
พอเข้ามาเทียนนี่เทียนสองเนาะ
มันใหญ่น้ำบ่ทันเนาะ
สอง
เดี๋ยวสอง
โอเคครับผมถือว่าลุงหนวดก็ถือว่าผ่านเลยครับผ้ายามรอบเช้าเนาะรอบเมื่อกี้เนาะก็ถือว่า อู้ถึกแปลว่าฝายับขึ้นไปเทิงโน่นอีกแล้วครับ
ว่า10 โลพอยกมึงดู เป็ดนะ
เนี่ย
ยกเป็ดมึงดู
ต้องอู้8 9 โล8 โล8 9 โลได้อยู่นี่ก่อนเครื่องผิดดิ นี่ครับของลุงหนวดครับเพราะว่าเมื่อคืนน่ะลุงหนวดอาจจะ สองรอบรอบแรกรอบสองเลยกิ่งเลยผ้ายามรอบเสามั้งเลยว่าที่การไซน์เป็นยังไงเนาะ ทุกคนกับได้กันทุกคนแหละครับ อยากให้เห็นกันทุกคนครับ เดี๋ยวพื้นที่คลิปหนาวอาจจะง้างกอโซกหรือผ่านแปวเนาะลุงทำเนาะ
เปลวไม่หน่อยแม่เบิ้งของพันเปลวไม่หน่อยได้ดู
คอยขากันไปครับมันมวนครับเพอต่างคนต่าง ไปคนละทิศคนละทางเลยครับมัน
ซัมมาซาว
แมนครับมันนั่น
เขาได้ขยับ
หอมไป
ก้อนมู
ไป โอเคครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมถือว่าได้กันทุกคนครับหมานพอได้แล้วแรกแล้วง่ายแล้วง่ายแหละครับผม ไป เดี๋ยวขอหยัดกลับบ้านครับผม ลูกน้ำเปล่าลาไปก่อนครับฝากไว้ด้วยครับลูกน้ำเปล่าครับสวัสดีครับ